ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนเลย วันนี้ก็อยู่กับผม BUKJOI วันนี้ผมมีเกมมิวเถื่อน ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟใหม่หรือเปล่านะ แต่ QQ กลุ่มอ่ะ มันเลขไม่คุ้น เลขไม่คุ้นไง น่าจะใหม่แหละ โอเค เซิร์ฟนี้มีอะไรแจกบ้าง มาดูกันเลยของแจกก็พอได้อยู่ เซิร์ฟนี้ ping นิดหน่อยนะ แนะนำให้ใช้ VPN เล่น เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรแจกบ้าง สักครู่ มี VIP 12 กดใช้ไปเลย แล้วก็ยันป้องกันตัว แล้วก็ชุดแฟชั่น นี่มันเป็นชุดแฟชั่นนะ อันนี้จะเป็นชุดนักเวท นักฆ่าสายเวทอะไรมั้งเนี่ย ใช่เลย แนวล่าบอสหาของ แลกอะไรมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรอีก นี่เป็นชุดนักอะไรเนี่ย ไม่รู้ผมเปิดให้ดูให้หมดเลย ชุดนักฆ่าสายดาบ เปิดทำไมเนี่ย มีพูดแจกหนึ่งตัว พูดอะไรเอ่ย นี่เลย เสือเขี้ยวดาบ แล้วก็ปีกแฟชั่นหนึ่งอัน ชุดแฟชั่นบวก10ใส่เลยแล้วก็บวกเลย บวก10แล้วก็มาดูในร้านค้ากันดีกว่า มีอะไรขายบ้าง นี่เลยไอ้นี่มีขายสำเร็จ quest ของมีขายตามนี้เลยนะ คูณ100 VIP ก็มีขายอีก หินตีบวกกันแตกมีขาย วิญญาณดาวมีขาย EXP พูดมีขาย คะแนนลบมีขาย เพชรก็มีขาย อันนี้มันคืออะไรเอ่ย ไม่รู้เดี๋ยวผมลองซื้อไปให้ดูแล้วกัน ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร แล้วก็ เพชรล็อกมีขาย ผลไม้ก็มีขาย เมจิคิตันก็มีขาย หินบวก 100% มีขาย ฉายาก็มีขาย อันนี้อะไรเอ่ย ชุดกระมัง ชุดอาวุธ เดี๋ยวผมขอไปใช้เพชรก่อนแป๊บหนึ่ง เติมนี้ปิงนิดนึงนะ แหม สัตว์ เนี่ย คุณผู้ชมสังเกตไหม เวลาผมทำคลิปทีไรอ่ะ มันต้องโผล่มาตลอดเลยอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ อะโด มาต่อกันเลย แต่ผมขอซื้อเพชร เอ้ย ไม่ใช่ซื้อเพชร ใช้เพชรก่อน ห้าครัวมึงเอ้ย นี่เลย ใช้ก่อน ขอใช้นี่ก่อนแป๊บหนึ่ง มันจะหลุด กดใช้แล้วมันจะหลุดใบสำเร็จ quest อะ แล้วก็รอมัน5วิ แล้วก็กดไป quest ก็สำเร็จหมดแล้ว อันนี้ก็จะหายไป หายสิ หายสิ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิด VPN แป๊บหนึ่ง มาแล้ว มาเปิด VPN กันแล้ว ปิงลดไปเยอะเลย ลื่นมาก ก็มาดูกันในร้านค้าอีกรอบหนึ่ง ผมจะซื้อไอ้นี่ให้ดู นี่เป็นน่าจะเป็นกล่องอาวุธแหละ นักดาบ นักเวท นักธนู นักฆ่าสายดาบ นักฆ่าสายเวท เพชรไม่พอ แต่ขอซื้อเพชรก่อน เพชรมันไม่พอ น่าจะเป็นชุดแหละ ชุดอาวุธ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ ไม่ผิดหรอกถูกแล้วแหละ เปิด VPN มันจะลื่นขึ้นมาอีกนิดนึง ตะค่าเวท ซื้อไปเลย อันนี้อะไรเอ่ย ผมลองซื้อมาดู เนี่ย ลองซื้อมาให้หมดเลย ว่ามันคืออะไร นี่มันคืออะไร ซื้อให้หมด แล้วก็มาลองเปิดดูกันเลย ชุดแฟชั่น อ๋อ มีชุดแฟชั่นขาย เซิร์ฟนี้ดีฮะ ชุดแฟชั่นก็มีขายเพชรก็ฟรี นี่เลยชุดแฟชั่น แล้วก็ไอ้นี่มันคืออะไร ไม่รู้ลองเปิดดูกัน ชุดแฟชั่น มันคือกล่องชุดแฟชั่นแบบสุ่ม แล้วก็มีปีก โอ้โห ไอ้เซิร์ฟนี้แจกของเยอะ น่าเล่นนะ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย ชุด ใช่เลย เดี๋ยวผมต้องมาเล่นเซิร์ฟนี้ซะแล้ว เดี๋ยวต้องเล่นเซิร์ฟนี้ซะแล้ว อันนี้มันคืออะไรเอ่ย มันคือยันป้องกันตัวนะอันเนี้ย ผมมีขายเกือบหมดทุกอย่างอ่ะ อันนี้เป็นฉายา อันนี้ก็จะเป็นพูด อันนี้ก็จะเป็นพูดอีกทีหนึ่ง ไอ้สี่อันสุดท้ายเมื่อกี้ที่ผมซื้ออ่ะ นี่เลย มีขาย โอ้กูหมกเซิร์ฟนี้ละ ใครไม่หมก กูหมก ใครไม่เล่นเราเล่น โอ้โห โคตรเท่อะ เดี๋ยว มาดูในส่วนอื่นกันเลย เซิร์ฟนี้บอกตรง ผมหมกแน่ เดี๋ยวผมหมกเลย มาดูในส่วนอื่นก่อน โบราณมีอะไรบ้าง มาดูกันเลย เข้าไม่ได้ที เข้าแร่แล้วกัน โบราณเข้าไม่ได้ที โอ้ย มีบอส เสร็จฉัน บอสโคตรเยอะอะ เซิร์ฟนี้ไม่หมกไม่ได้แล้วผมอะ โดนใจอย่างแรง เดี๋ยว ไม่รู้ว่าล่าบอสแล้วมันได้อะไรนะ ไม่รู้ว่าผมจะหมก อย่าเดินไปสิ เดี๋ยวตายหาอีกรอบ แล้วก็มีอะไรอีก มาดูอันดับกันดีกว่า พลังเวอร์ไหม พลังเวอร์วังมากๆ เพราะนี่น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่แล้วเนี่ย น่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่ โอ้โห คาร์ด100 อันนี้ก็มีสุ่มพูดอีกเนี่ย เอาง่ายๆ เอาเป็นว่าใครชอบเซิร์ฟเนี้ยโหลดมาเล่นกันเลย ไม่มีใครเล่นเดี๋ยวผมเล่นเอง โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ละกัน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วย เดี๋ยวผมจะได้หาเซิร์ฟใหม่ๆ เซิร์ฟน่าเล่นมาลงให้อีก ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แหละ โอเค บ๊ายบาย